อีไพร่
มึงก็ไพร่
เปิด 6 คนดังรับบทคนใช้ชีวิตจริงรวยมากมีชีวิตที่หรูหราแต่ในละครเล่นดีจนคนดูจดจำบางคนก็โปรไฟล์ไม่ธรรมดาสวยมัดใจพระเอกกันเลยทีเดียวคนที่ 6 หยา จรรยากับตำนานบทสาวใช้ที่ละครไทยต้องมีอย่างล่าสุดกับบทพี่ผินของแม่การะเกดในบุพเพสันนิวาส
ไม่มีเรื่องเนี่ยมึงไม่ชอบเลยใช่ไหมฮะอีปลิก
ที่เห็นแสดงดีเป็นบ่าวที่รักแม่นายยิ่งชีพจนคนดูอินขนาดนี้ที่แท้เธอเป็นถึงครูสอนการแสดงแถมยังเป็นนักแสดงละครเวทีอีกด้วยเป็นบุคลากรคนบันเทิงที่มีคุณภาพอีกคนนึงและคร่ำหวอดอยู่ในวงการมาหลายสิบปีทำให้เธอมีทรัพย์สินมากมายกันเลยทีเดียวซึ่งเดิมทีแม่หยานั้นเธอไม่คิดว่าจะรับบทคนใช้มาก่อนแต่พอลองแล้วก็ปฏิญาณกับตัวเองเลยว่า
จากนี้ฉันก็จะเป็นคนใช้ ฉันจะเป็นคนใช้ที่โลกจะต้องจำฉันให้ได้
คนที่ 5 นุ่น รมิดาตีคู่กับพี่ผินมาเลยจ้าสำหรับพี่แย้มคนนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องแรกที่นุ่นรับบทเป็นคนใช้แต่กลับทำได้ดีเกินคาดเป็นที่รู้จักในนามพี่แย้มบ่าวรักของแม่นาย
คอยดู แล้วถ้าไม่เห็นจะทำยังไง
และเป็นสาวใช้ที่สวยที่สุดในเมืองอยุธยาเลยก็ว่าได้และบอกได้เลยว่าโปรไฟล์ของนุ่นไม่ธรรมดาเพราะเธอเป็นถึงผู้เข้าประกวดในเวทีนางงามต่างๆจนได้ฉายานางงามร้อยเวทีกันเลยแถมยังเป็นผู้ครองหัวใจพระเอกหนุ่มอย่างหลุยส์สกอตอีกด้วยเรียกได้ว่าสวยรวยเก่งสามีหล่ออีกต่างหากครบจบที่นุ่นเลย คนที่ 4 แอลอำภาในบทบาทแม่ปีกหรืออีปีกที่หลายคนต่างหมั่นไส้และยังคงจำกันได้ดีกับฝีปากที่ไม่ธรรมดาของเธอจนทุกคนยกให้เป็นตัวตึงแห่งอยุธยา
สงสัยข้าเจ้าด้วยเหตุอันใดเจ้าคะ
ถึงจะร้ายมากยังไงแต่ก็ยังต้องขอชื่นชมเลยว่าแม่แอลแสดงดีมากแถมชีวิตจริงของเธอเป็นถึงอดีตนางงามเลยทีเดียวแม้อายุจะเข้าเลข 6 แล้วแม่แอลก็ยังไม่หยุดสวยเพราะล่าสุดเธอได้ทำการปรับปรุงใบหน้าครั้งใหญ่ทำให้แม่แอลดูสดใสและลดวัยไปเป็นกองกันเลยล่ะค่ะ คนที่ 3 รุ้ง รุ้งลาวัลย์ที่ใครๆก็รู้จักกันในนามหนูหินอินเตอร์สาวรับใช้สุดเปิ่นซึ่งเป็น character ของเธอมาหลายปีและไม่ว่าจะละครเรื่องไหนก็มักจะได้รับบทสาวใช้อยู่เสมอแต่ว่าในชีวิตจริงของเธอนั้นเรียกได้ว่าเป็นคุณนายกันเลยล่ะค่ะเพราะว่าเธอนั้นเปรียบดัง working woman คนเก่งเป็นบรรณาธิการผู้นำแฟชั่นที่มีชื่อเสียงอย่างกว้างขวางแถมไลฟ์สไตล์ส่วนตัวยังโดดเด่นมีงานอดิเรกคือการขับเครื่องบินเล่นนั่นเองเรียกได้ว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆคนที่ 2 มิน รตวรรณเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาในบทบาทพี่ละม่อมไข่ตุ้มในละครเรื่องทองเนื้อเก้าสาวใช้สุดที่รักของวันเฉลิมที่เธอเล่นดี inner จัดเต็มจนดังเป็นพลุแตก และหลายคนยังไม่รู้ว่าชีวิตจริงของมินนั้น เธอเป็นถึงเจ้าแม่แฟชั่นและชอบการท่องเที่ยวสถานที่ดังต่างๆ ได้เห็นเธอแปลงกายใส่ชุดสวย เครื่องหน้าเป๊ะสายฝอสุดๆ ก็เรียกได้ว่าอย่างกับหนังคนละม้วนกับในจอเลยล่ะค่ะ จนพูดได้เลยว่าเธอเป็นคนที่เก่งและมีเสน่ห์มากจริงๆ คนที่ 1 พุดเดิ้ล ปาจรีย์ เจ้าของบทบาทคนรับใช้ character ตลกพูดไทยไม่ค่อยชัด เล่นใหญ่จนเรียกเสียงฮาและเสียงหัวเราะจากคนดูได้ดีจนเป็นภาพจำของสาวคนนี้ไปแล้ว แต่นอกจอเธอเป็นถึงผู้จัดฝีมือดีที่สร้างละครดังมาแล้วหลายเรื่อง และเธอยังรับงานเบื้องหลังขยันทำงานหาเงินสุดๆ ฐานะร่ำรวยจนเรียกว่าเศรษฐีนีได้ไม่เกินจริง แถมยังใจบุญ เคยช่วยริวเพื่อนร่วมวงการด้วยกันให้สู้ชีวิตใหม่อีกด้วย เป็นต้นแบบของใครหลายคนได้ดีเลยทีเดียว